ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีรีส์รวมทั้งหมด สี่ รุ่น ถล่มตลาดรถบิ๊กไบค์ขนาดกลาง โดยคาดว่าจะใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก เช่นเดียวกับ ห้าร้อย ซีรีส์และ หกร้อยห้าสิบ ซีรีส์ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา การแจ้งเกิดของ ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่งาน Intermot สองพันยี่สิบสอง ประเทศเยอรมนี ได้เป็นการประกาศให้ทุกค่ายได้ทราบครับว่า Honda นั้นต้องการจะบุกตลาดบิ๊กไบค์ขนาดกลาง ที่มีอัตราการเติบโตสูงสุด โดยในช่วงที่ผ่านมานั้น ดูเหมือนว่า Honda จะยังไม่เดินหน้าทำตลาดอย่างจริงจัง แต่ว่าคราวนี้การเตรียมแผนพัฒนาโมเดลถึง สี่ รุ่น ในแบบเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมออปชั่นต่างๆแบบจัดเกือบเต็ม เพื่อท้าชนกับทุกค่ายในตลาดขณะนี้ จะบอกว่า Honda ต้องการท้าชนกับ Yamaha ก็พอจะบอกได้ครับ เพียงแต่ว่า Yamaha นั้นพัฒนา เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เข้าสู่ตลาดยุโรปตั้งแต่งาน อิกมาโชว์ สองพันสิบสาม วันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว จากนั้นก็มีการพัฒนาต่อเนื่องเป็น Tracer เจ็ดร้อย เอ็กซ์ เอส อาร์ เจ็ดร้อย Tenere เจ็ดร้อย และล่าสุด วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาคอสปอร์ต full fairing ด้วยรูปโฉมดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยวเร้าใจ รวมทั้งหมดที่ได้กล่าวมาก็คือ ห้า รุ่นในแบบเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง เจ็ดร้อย ซีซี ของ Yamaha แต่ว่าแผนของ Honda ในขณะนี้เท่าที่ทราบจะมีเพียง สี่ รุ่นครับ ประกอบไปด้วย ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet XL เจ็ดห้าศูนย์ Transalp ที่กำลังจะเปิดตัวในงาน อิกมา Show วันที่ แปด พฤศจิกายนที่จะมาถึง ส่วน ซี บี อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ อาร์ หรือ ซี บี อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ อาร์ รวมถึง Hawk เจ็ดสิบห้า นั้น คาดว่าจะเปิดตัวที่งาน อิกมา Show สองพันยี่สิบสาม อีกหนึ่งปีนับจากนี้ไป แต่นอกเหนือจาก Yamaha ที่ได้กล่าวไปแล้ว ยังมีอีกค่ายหนึ่งครับที่ต้องจับตามอง นั่นก็คือ Triumph คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะลืมไปแล้วว่า Triumph นั้นได้ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลาง ส่งไปยังตลาดทั่วโลก โดยทำการเปิดตัวรุ่น Trident หกหกศูนย์ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเปิดให้จองกันในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม ธันวาคม ด้วยราคา สามแสนเก้าพัน บาท ผ่านไป สาม เดือนปรับราคาขึ้นเป็น สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งการเปิดตัวของ Trident หกหกศูนย์ ในคราวนั้น นับเป็นนัยยะอันสำคัญอย่างมาก เพราะว่าเป็นการใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตด้วยคุณภาพของผู้ผลิตชิ้นส่วนหรือซัพพลายเออร์ที่มีอย่างมากมายในเมืองไทย รวมถึงแรงงานฝีมือที่มีการประกอบอย่างยอดเยี่ยม ทำให้ Triumph นั้นมั่นใจครับตลาดเมืองไทย รวมถึงการผลิตเพื่อการส่งออก แต่ว่า Triumph นั้นค่อนข้างโชคร้ายครับ การเปิดตัวของ Trident หกหกศูนย์ นั้นเกิดขึ้นในช่วงปีที่โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักไปทั่วโลกรวมถึงเมืองไทยของเรา ส่งผลให้ยอดขายของ Trident หกหกศูนย์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาทำได้เพียง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน เฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า คันครับ หลังการเปิดตัว Trident หกหกศูนย์ หนึ่ง ปี Triumph ก็เปิดตัว Tiger Sport หกหกศูนย์ โดยเปิดตัวที่เมืองไทยของเราเป็นครั้งแรกในเอเชียแปซิฟิก เช่นเดียวกับ Trident หกหกศูนย์ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเปิดจองกันในงาน Motor Expo ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคม ด้วยราคาแนะนำ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผลก็ปรากฏว่า Tiger Sport หกหกศูนย์ ทำยอดขายได้ไม่ดีนะครับ ตัวเลขการขายที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน รวมทั้งหมด หก เดือน ทำได้เพียง สามสิบแปด คันเท่านั้น เฉลี่ยแล้วก็คือเดือนละประมาณ หก คัน ต้องถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเอาเสียเลย ในขณะที่ Trident หกหกศูนย์ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน รวมทั้งหมด เก้า เดือน ทำยอดขายได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คัน เฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ สิบสี่ คันครับ อีก สาม เดือนที่เหลือของปีนี้ ดูยังไงก็ยอดขายรวมนะครับ คงไม่ถึง สองร้อย คันอย่างแน่นอน เมื่อปีที่แล้วขายได้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน ก็จะเห็นว่าปีนี้ปรับตัวลดลง ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ แต่อย่างไรก็ดี Triumph นั้นใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตส่งไปยังตลาดยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น หรือว่าทั่วโลก ดังนั้นการที่ Honda ใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิต เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีรีส์เพื่อสู้กับ Triumph ในตลาดโลก คงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประการใด ถ้าสมมุติว่า Honda ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิต เหมือนที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ในขณะนี้ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ถึง สอง เดือนข้างหน้า เราจะได้เห็นการเปิดตัวของ ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet และ XL เจ็ดห้าศูนย์ Transalp พร้อมกันในงานครั้งนี้อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่า Honda นั้นใช้ประเทศอื่น อาจจะเป็นญี่ปุ่น ผลิต เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีรีส์ การเปิดตัวทั้งสองรุ่น อาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยช่วงเวลานี้ครับ มาถึงตรงนี้ผมเองก็อยากเห็นนะครับ Honda ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตจริงๆ เพราะว่าราคาของมันนั้นจะสามารถควบคุมได้ เหมือนเช่นที่ Honda ผลิต ห้าร้อย ซีรีส์ หกร้อยห้าสิบ ซีรีส์ ในราคาที่คนไทยจับต้องได้ ไม่แพงเกินไป เรื่องของอะไหล่และบริการไม่มีปัญหา เพราะว่าผลิตในเมืองไทยนั่นเองครับ มาลุ้นกันดูครับว่า แผนการพัฒนาของ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีรีส์ของ Honda ในครั้งนี้ จะสามารถต่อสู้กับ Yamaha เจ็ดร้อย ซีรีส์ได้หรือไม่ รวมถึง Triumph Trident หกหกศูนย์ และ Tiger Sport หกหกศูนย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ